ห้องที่ควรแยกออกมาอีกห้องหนึ่งก็คือ ห้องแต่งตัว นะห้องแต่งตัวผมพูดแทนผู้หญิงทั้งห้องนี้ได้เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงทุกคนนะฮะ อยากมีห้องแต่งตัวตู้เสื้อผ้าเป็นของตัวเองความฝันน้อยๆของผู้หญิงพื้นฐานคือ walk in closet เดินเข้าไปแล้วแบบเสื้อผ้าเรียงเป็นระเบียบกระเป๋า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 รองเท้าเรียงกันไปนู่นนี่นั่นมีชุดชั้นในกระจกบานใหญ่ แต่ในชีวิตจริงก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะก็ตอนนี้อาจจะต้องแบบแชร์กับแฟนกับสามีโดยใช้หลักการครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง ผู้ชายเราก็รู้กันอยู่นะฮะแม่งไม่เคยมีจริง มึงครึ่งกันตอนแรก หลังจากนั้นอธิปไตยมึงก็โดนลุกลามมาเรื่อยๆแล้วมึงก็มีที่ซุกหัวอยู่แค่มุมหนึ่งมึงเหมือนโรฮิงญาที่ไม่มีที่ไปละ แถมไปอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้มันเกะกะเขาบอกว่าสกปรกต้องยัดยัดของกูไว้อย่างนี้ผู้ชายเราเสื้อผ้ามันก็ซ้ำๆมันก็ซื้อใหม่แล้วฮะแต่ผู้หญิงมันจะมาตามคอลเลกชันซาร่ามันถาโถมมามันลดราคา เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo มันยัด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 มันก็มามากมายหลากหลายแบบ เต็มล้นตู้ไปหมด ไม่เคยมีปรากฏในกระทู้พันทิปนะฮะว่าแบบ ตู้เสื้อผ้าใหญ่ใหญ่ไป และตอนมึงชวนเขาไปเที่ยวอ่ะเขามีการ plan เขาต้องเสื้อผ้ามาประกบวางบนเตียงนู่นนี่เข้าอันนี้เซ็ตนั้นนะอันนั้นน่าจะเป็นเซ็ตนี้ความน่าเป็นไปได้จะเต็มไปหมดจับอันนั้นประกบอันนี้มึงนั่งรอไปนะนี่นะปุ๊บทำเป็นถามมึงนิดหน่อยเข้ากันไหมเข้าหรือเปล่าซึ่งมึงบอกไปเขาก็ไม่เคยจะฟังมึงสักครั้งไม่รู้จะถามทำนี่อะไรพอถามมาอีกกูไม่ตอบก็งอนหาว่ากูไม่ให้ความร่วมมือเดี๋ยวไม่ไปสักหรอกอ่ะอ่ะมึงจะแต่งไปกูก็เริ่มเล็งแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวหนังมันจะเข้าแล้วนู่นนี่นู่นนี่ขึ้นใส่กูอีกไม่ไปละ ถามว่าทำไม ไม่มีอะไรจะใส่ เอาไม่มีอะไรจะใส่ ไม่มีอะไรจะใส่ ที่มึงมีอยู่นี่มึงใส่ไปถึงภพชาติหน้าเลยเนี่ย